เราไม่ได้เห็นภาพนี้นาน ภาพที่ยืนคู่กัน
ไม่นาน
หมายถึงว่าในในภาพของการที่ต้อง
เอ
อ๋อ
เป็นละครเป็นซีรีส์แล้วล่ะอะไรอย่างนี้
อ พี่คิดอะไรอยู่ลูก
ใช่ในละครซีรีส์ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ก็ คนหลายปีเหมือนกันนะสองสองปีได้ครับสองปีที่เราไม่ได้แบบเข้ามาทำงานร่วมกันแบบจริงจังเลยในเรื่องของการถ่ายทำหรือว่าการที่แบบเราต้องแบบ ทำทำงาน ก็นานครับก็นานแต่พอได้มาทำก็ก็เหมือนแบบจูนกันติดได้ไวเพราะว่าด้วยจังหวะด้วยอะไรเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า
ว่าเป็นยังไง
เป็นยังไงใช่ครับ
ค่ะค่ะ
มุกดาต้องรื้อฟื้นอะไรบ้างอะ
คือครั้งนี้คือตัวมุกกับเข้มอ่ะเราอาจจะไม่ต้องรื้อฟื้นอะไรกันมาก เพราะว่าเราเราเล่นกันหลายเรื่องแล้ว แต่ว่าอาจจะปรับจูนในเรื่อง character ที่ที่เราเล่นด้วยกันในเรื่องนี้ค่ะ ครั้งเนี้ยเรากลับมาในแบบที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว เริ่มต้นตั้งแต่แรก เราจะกลับมาในแบบที่ คนห่วงใยกัน
อ่า
อาจจะไม่ได้เหมือนละครก่อนหน้านี้เราอาจจะรักกันหรืออะไรขนาดนี้มาตั้งแต่เริ่มเลยแต่ว่าอันเนี้ยคือความเป็นห่วงซึ่งกันและกัน
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าถ้าแฟนๆดูอ่ะจะรู้สึกเป็นกำลังใจให้เราสองคนว่า
อืม
เฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะแบบบอกความรู้สึกดีๆ ต่อกันอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เห็นในเชิงนี้ในเรื่องนี้
แล้วเราคิดว่าพลังของความเป็นเข้ม-มุกดานี่มันจะกลับมามันจะ comeback ได้ขนาดไหนยังไงเพราะหลายคนรอคอยมาก
ผมว่าความรักครั้งนี้มันยากครับ ความรักครั้งนี้ในซีรีส์มันค่อนข้างที่จะใช่ครับมันมันค่อนข้างที่จะมี
เราแจ้งให้ทราบเลย
ภาวะที่เราต้องแบบ ต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยแล้วคนการกลับมาครั้งนี้มันมันเหมือนแบบการแบบเอาใจช่วยอย่างที่มูบอกนะครับว่าในเรื่องของผลงานของเราที่เราจะสื่อสารมันออกมา เราก็ค่อนข้างที่จะต้องดูแลตัวละครของตัวเองให้ให้ให้ดี ซึ่งบท บททำออกมาก็ค่อนข้างที่จะสนุกมาก
อืม
ผมเชื่อผมเชื่อว่าทุกคนจะชอบ มันก็คงเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในในเรื่องของ character ที่เราได้รับ
อืม
หลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้เห็นมันอาจจะไม่ได้แบบโรแมนติกมากไม่ได้หวานมาก
อืม
ไม่ได้ไม่ได้แบบ อยู่บนเตียงมาก
อ่ะมันจะประมาณไหนมวลในเรื่องเนี้ย
มวลในเรื่องนี้แค่ว่ามันเป็นความรักที่ต้องเอาใจช่วย เพราะว่า เรา background ของตัวตัวละครเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอโตมาเราก็อยู่ด้วยกันความใกล้ชิดความการดูแลกันการเอาใจใส่กันมันมันมีในเรื่องของ
อืม
การกระทำซะมากกว่ามากกว่าเรื่องของ
อืม มาพูดเลยว่าฉันชอบเธอนะ
ใช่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 
ฉันรักเธอนะ แต่ว่าการแสดงของเราทั้งสองคนที่มีต่อกันระหว่างทางเนี่ยมันมันมันทำให้เห็นตลอดว่าสองคนนี้เอ๊ะมันมันดูเป็นห่วงกันตลอดเวลานะอะไร
มีมากกว่า ครับ มีกลิ่นมีกลิ่น
อืมอย่างเมื่อกี้มุกดาบอกว่าต้องให้กำลังใจในความรักของเขาพูดทำไมถึง ใช้คำนี้เพราะว่าอะไรมัน
เพราะว่าต่างคนต่างไม่พูดค่ะ <laughs> แล้วก็มีอุปสรรคอะไรหลาย
เออ
ๆ อย่างในเรื่องด้วย คือในเรื่องเนี่ยจะมีปมหลาย ๆ ปมที่ที่ทุกคนจะได้เจอในเรื่องอะค่ะ ค่อนข้างเยอะมาก ๆ มันก็เป็นหนึ่งอุปสรรคเล็ก ๆ ที่มันอาจจะเป็นเหตุผลที่เราไม่บอกความรู้สึกซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
อืมอ่ะแล้ว moment ในฉากโรแมนติกมันจะประมาณมวลไหน
มวลอยู่ในสภาวะที่มันแบบ โห
เทาๆดำๆเนี่ยเหรอ
มันไม่เทาอ่ะมันมันมันอยู่ในภาวะที่แย่มากๆแล้วถึงสถานการณ์ที่มันต้องพูดแล้วอ่ะ พูดเลยอย่างเงี้ย ค่ะ
ถ้าเอาเข้าใจง่ายๆคือถ้าเกิดไม่ไม่มีเรื่องความรุนแรงหรือว่าเรื่องที่ที่ต้องแบบ ต้องต้องแบบถึงขั้น เสียชีวิตหรือว่าขั้นที่แบบมันมันรุนแรงขนาดนั้นมันก็คงไม่ได้บอกความรู้สึกต่อกัน
อืม
ใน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  part ของของความโรแมนติกมันจะแบบเก็บงำของตัวเองมาจนกระทั่งแบบความอันตรายมันมาอยู่ใกล้คนที่เราเป็นห่วงมากๆเราถึงจะรู้ว่าโอ้โหเราขาดเขาไม่ได้ เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้เขากลับมา อยู่ในความปลอดภัยแล้วก็อยู่ในอยู่ในสายตาเราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าถ้าพี่เตรียมหมอนไว้พี่ก็ทิ้งหมอนไม่ได้เลยก็ต้องจิกรอ
เราหมอนปาทีวีแทน
ไม่ไม่พี่จะกำอย่างนี้ไว้ตลอดแล้วก็แบบ
ต้องรอดู ต้องรอดูใช่ใช่
โมโหแทนเหรอ
โอ้โหแทน
ใช่
แบบ
อึดอัดแทน
ใช่
เมื่อไหร่วะพอพอถึงพูดปุ๊บพี่ค่อยคว้าง
ช่วงที่ช่วงที่ ใช่ช่วงที่ดูผมว่าต้องเปิดแอร์ให้แบบ
ฉำๆเขาหัวร้อนเหรอเขาหัวจะร้อน
เย็นๆเล่ยช่ำๆเพราะว่า อือหือ ผมว่าความ เล่าร้อนในเรื่องราวอ่ะมันจะทำให้พี่แบบ
อ๋อเราร้อน
<coughs> ให้พี่แบบ เอาเอาใจช่วย
เออ
ใช่ใช่อาจจะมือเปียกได้อะไรอย่างเงี้ย
เอา ลุ้นไงลุ้นลุ้น
ลุ้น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 
คิดไปไกลแล้วเราอ่ะ
จริงๆมันมีความกังวลมาเพราะด้วยความที่คู่เราอ่ะมันปฏิเสธไม่ได้มันเกิดมาจากความจิ้นความฟินความ
ลุ้น
เออแต่เรื่องเนี้ย
เออแต่พอมาเรื่องนี้มันรู้สึก
มันอะมันอึดอัดอะความสัมพันธ์เราอึดอัดอะ
แต่ อี พี เมื่อไหร่จะรักกันอย่างเงี้ยมัน
ผมว่าคนจะเอาใจช่วยแบบนี้มากกว่า
อืม
แบบนี้มากกว่าแบบนี้มากกว่า
ในการทำงานมันต้องปรับกันยังไงบ้างอ่ะให้เพราะว่าเคมีมันต้องเปลี่ยนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของตัวละครเข้ามาปุ๊บ
เยอะ เยอะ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 อยู่เหมือนกันครับเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าด้วยตัวละครของมุกเองมุกก็ต้องแบบดูแลเส้นเรื่องของตัวเองให้แบบชัดเจนมากๆในเรื่องของฝาแฝด เรื่องของผมผมก็ต้องแบบ support ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้อะไรเงี้ยมันมันมันวิธีการทำงานด้วยการ การวางตัวละครการการทำการบ้านของตัวเองก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบลงรายละเอียดให้มันลึกกว่ากว่าที่ที่ ที่เคยทำมาอะไรเงี้ยครับ
การกลับมาในบทของความเป็นเข้มและมุกดา
ทำ
มันมีความคาดหวังของคนดูที่รออยู่แล้วจริงๆเรากดดันไหมคะ
ถามว่ากดดันไหมมุกว่าทุกๆผลงานมันมีความกดดันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอย่างที่เราพูดไปเสมอว่า ผลงานทุกๆผลงานอะเราอยากให้ทุกๆคนแบบสนุกและ enjoy กับมันคือสนุกไปกับเนื้อเรื่องคือคาดหวังไหมพูดตรงๆทุกที่คาดหวังหมดแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนสนุกกับการดูมากกว่า ดูแล้วก็ enjoy ไปด้วยกันแล้วก็ ดูอะไรที่มันใหม่ๆที่เราต้องการนำเสนอออกมาให้ทุกคนได้ได้เห็นหลายๆมุมมองในการแสดงค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามชมค่ะ
เข้มอ่ะ
เข้มเหรอครับ
กดดันมั้ยความเข้ม-มุกดา คาดหวัง
ไม่กดดันครับ คือคือเราเข้ามาเราเข้ามาด้วยความตั้งใจที่อยากจะสร้างผลงานให้กับตัวเองในในเรื่องแรกที่เราได้ได้ได้มาอยู่ที่นี่ เราเราก็ค่อนข้างที่จะ รู้สึกอยากจะพัฒนาเพิ่มเติมในเรื่องของการทำงานในเรื่องของของของความรู้สึกตัวเองภาวะความรู้สึกอะไรเงี้ยความความกดดันมันก็จะผมว่าของผมมีน้อยเพราะว่ามันไปโฟกัสที่การทำงานทั้งหมดแล้ว ผมอยากแบบทำงานของของผมในในในครั้งนี้ออกมาให้ทุกคนได้เข้าใจว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถพัฒนาได้ไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับความกดดันก็เลยน้อยแต่สิ่งแต่อยากให้ทุกคนได้ดูไหมอยากให้ได้ดูเพราะว่ามันมันเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเราสองคนด้วยแล้วก็ใหม่ๆสำหรับ พี่ๆทีมงานนักแสดงของของสถานีด้วยอะไรเงี้ย
อืม ซีเรียสเรื่องตัวเลขไหมแบบว่าเรตติ้งติ้งอย่างเงี้ย
ตัวหนูอ่ะหนูก็หนูอ่ะไม่ได้ซีเรียสค่ะ อย่างที่บอกว่ามุกอยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วดู แล้วก็สนุกไปกับมัน ก่อน คือทุกทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องของอย่างอื่น แต่มุกอยากให้แบบทุกๆคนสนุกกับมัน
ให้ให้ให้ความเครียดเรื่องนี้เป็นของผู้บริหารดีกว่า
อ๋อเราเสร็จแล้วแปด อี พี เราครบแล้ว
รับผิดชอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออเออ
ในในเรื่องของการทำงานของตัวเองเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรเราเราก็เอา
เออ
โยนไปเลยโยนไปทางนู้นเลย
ครับผมผู้ใหญ่ก็
แบกรับไป
อยากให้พวกผมทำอะไรเพิ่มเติมบอก
เออเพราะเมื่อกี้เข้มหมูใจกับพูดประมาณว่าไม่อยาก ภาพจำที่ผ่านผ่านมา ให้ลืมไปให้ให้กลับมาจำภาพนี้หมายความว่ามัน
จริงๆก็ยังคงเก็บในความทรงจำแหละครับ
อะไรใหม่
อืมอืม
ผมว่ามันไม่สามารถที่จะลืมอะไรได้หรอกแต่แต่ก็ให้มันเป็นชุดความความคิดใหม่ๆความชุดความรู้สึกใหม่ๆที่จะได้เจอเราสองคนในอีกเวอร์ชั่น
อืม ในอืม
อีกรูปแบบหนึ่งเวอร์ชันนี้ก็อาจจะแบบโตมากกว่าปีที่แล้ว
อืม
มากกว่าเรื่องที่แล้วมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันมันก็คง
ๆคือคิดว่าเรื่องนี้มันเปิดโอกาสให้คู่เรายังไงบ้างให้ทุกคนได้เห็นมุม มุมใหม่ๆ
เปิดโอกาสให้เห็นการแสดงใหม่ๆค่ะ ก็มุกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีการเล่าเรื่องที่แปลกใหม่ในในแบบที่หลายๆคนไม่เคยเห็น ว่าเราจะเล่น acting แบบนี้ออกไปในแบบใด คืออย่างที่บอกว่าพอคาดเดาไม่ถึงอะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเล่นยังไง ก็เลยคิดว่าทุกพอทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆอะทุกคนก็จะรู้สึกว้าวเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเล่นแบบนี้ได้ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เห็นการเติบโตของเราทั้งคู่ในอีกแบบนึงค่ะ
เป็นไงบ้างเนี่ย
ครับ ก็ก็คงจะได้เจอเข้มในเวอร์ชั่นช่องวันครับ มันก็มันก็คงแบบเป็นเป็นอะไรที่
เวอร์ชันช่องวันเป็นไงก่อน
พูดเลย เอาเป็นนักแสดงจังหวัดเหรอ
ครับเป็นแล้วครับเป็นแล้วเป็นแล้วก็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 จะได้เห็นว่าเรา
เข้าใจป่ะ
เออ
ตกใจอะไรเราคุยเรื่องนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่ยังเป็นเด็กทางกันยังไง
เอานึกว่าไม่ได้
เออมันยังไม่เซ็นนึกว่าแบบว่าเออ
อ๋อก็นี่แหละครับ
แวะเวียนมาเฉยๆ
เรื่องนี้เรื่องนี้ก็จะได้เห็น
รถติดไม่มีปัญหาในอโศก
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
มาได้มาได้
ก็
เออ
นี่แหละครับก็จะได้เห็นผมพูดอะไรผิดไหม
เออ ไม่ไม่ไม่
ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดนะ
ไม่ไม่ไม่
แต่ถ้าเอา
โอเคโอเค
แต่แต่ acting เรากำลังทำให้พี่เข้าใจว่ามันต้องมีอะไรซ่อน
อ๋อ ก็ก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆคือพอพอมาอยู่ที่นี่เรา เขาเรียกว่าอะไรในการต่อรองในการพูดคุยกับผู้ใหญ่เราก็ค่อนข้างที่จะ
เรื่องบท
มีความเป็นตัวเองในการที่อยากจะทำว่า ผมอยากจะทำอะไรมากขึ้นผมอยากจะมีรูปแบบไหนรูปแบบไหนมันก็คงเห็นอะไรที่มันแบบ ต่างจากเดิมบ้างอะไรเงี้ย
แล้วอย่างปีหน้าเราอยากเล่นอะไรถ้าต้อง ในช่องวัน
ต้องดู character เลยครับต้องดูเรื่องราวว่าเรื่องราวที่จะเข้ามาหรือว่าบทที่จะเข้ามาหาเราในเรื่องต่อไปเนี่ย เราอยากจะทำมันไหมเพราะผมเชื่อว่า ทุกๆองค์กรมีมีงานของตัวเองที่ที่ดีทุกๆที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยนั่นแหละครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันตรงกับจริตที่เราอยากจะทำตรงกับสิ่งที่เรายังไม่เคยเจอในความรู้สึกของการถ่ายทำก็จะจะจะลองพิจารณาแล้วก็ลองรับดูครับ
อย่างมุกดาในฐานะนักแสดงช่องวัน ใช่ไหม พี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไงบ้างเรา
ผม
ปีหน้าปีหน้าเราอยากเล่นบทแบบไหนยังไง
ผมเปิดหัวเหรอครับผมเปิดหัวให้แบบอยากรู้เหรอครับ
คือจริงๆ คือจริงๆบทแบบไหน
ไม่มีความผิดนะ
จริงๆบทบทแบบไหนได้หมดค่ะแต่
เออ
อ่า
ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันแปลกใหม่สำหรับเราเพราะว่ามุกคือมุกอะไม่มีในหัวหรอกว่ามุกอยากเล่นอันนี้อันนี้อันนี้แต่ว่าถ้าส่งบทมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราไม่เคยเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นตัวละครเนี้ยอันเนี้ยคือตัวเลือกตัวเลือกในแบบที่มุกรู้สึกว่ามุกใช้เลือกในการรับงาน
อืม อืม
ก็อยากเล่นในสิ่งที่รู้สึกว่ามันใหม่สำหรับเรา
รู้สึกเลยว่ากับเสียงในหัวกับในเหตุก็รู้สึกว่าอยากให้คู่กันแต่คนรู้สึกว่าอยากให้แยกกันตรงนี้เรามองยังไงบ้าง
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะคือเราอยู่ในวงการเนาะเราแบบ
ครับ
เนี่ยตอนนี้แค่กำลังทำให้พี่รู้สึกว่ามันมีอะไร
ใช่ เสียงในหัวผมมาเยอะมากเลยตอนเนี้ยผมแบบ
เออ พูดมันออกมาลูกพูดออกมา
เนี่ย พูดได้ปะวะ
พูด
ทำได้ปะวะ
พูดไปแล้วว่า
ไม่เอานะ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 เอา
ฉันเริ่มกลัว
อ่ะ
ฉัน
นะ
เป็นไงบ้าง
พูดเลย
หลายคนรู้สึกว่าอยากให้คู่กันเลย
แต่บางคนก็อยากเออลองแยกกันดูบ้างก็ได้
เออเมื่อกี้มุกดายังบอกไม่จบเลยเอาจบให้จบก่อนมุกดา
ฮะ
มุกว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการบันเทิงเนาะแล้วอยู่ด้วยกันด้วยแล้วฉะนั้นอ่ะการที่เราจะมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกและการที่เราจะเจอเคมีใหม่ๆมันก็ไม่แปลกมันก็
เออ เออ
เออ
วนเวียนเป็นวงกลมแบบนี้เรื่อยๆค่ะแต่ว่าที่สำคัญก็แค่อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ support เราทั้งคู่แค่นั้น
อ่ะแค่คือเป็นไงบ้าง
แค่แค่มีแค่แค่มีแค่มีเรื่องในหัวบอกมาเลย
ตาลอยมากเลยตอนเนี้ย ตาลอยมาก
เอาเสียงในหัวออกมา
เอามาทั้งเรื่อง
ไม่ม
น่ากลัวีว่ะขอออกจากเฟรมก่อนได้ปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
เอามุกดามาเป็นคู่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลยเถิดครับเดี๋ยวมันเลยเถิดเพราะพักหลังๆผมก็แพ้เสียงเรื่องหัวตัวเองบ่อยมากเหลือเกิน
เอออะไรไงบ้างเสียงในหัวเรารู้สึกยังไงบ้างหลายคนรู้สึกว่า ใจหนึ่งก็อยากให้คู่กันอีกใจหนึ่งรู้สึกว่าได้อยากได้เคมีใหม่ตรงนี้เข้มมอง
จริงๆ ความเป็นเข้มมุกมันไม่ไม่ได้หายไปจากไหนหรอกครับมันมันก็ยังคงอยู่ไม่ไม่ไม่ได้ต่างไปจากเดิมทั้งถ้าเกิดว่าในเรื่องผลงานถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันตรงกันเราก็คงได้เล่นร่วมกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเคมีบางอย่างที่เราต้องไปคู่คนอื่นที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็อยากจะอยากจะให้มันเกิดขึ้นเราอยากแบบทำงานในรูปแบบที่เราอยากจะทำจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าไม่ไม่ไม่แปลกไม่แปลกครับไม่แปลก